สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะฮะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งของทีมงานอะไรยังไม่รู้นะครับ นี่นะผม ของทีมงานอะไรยังไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นน้องเดีย ซาวหรือน้องเดียมิวสิกนะครับที่เคย คุยกันนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะฮะ กำลังติดตั้งตู้เบสอยู่นะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะฮะนน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมนะครับ กำลังติดตั้งนะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับอันนี้เครื่องเสียงกลางแจ้งมาลง เปิดที่งานทำบุญหมู่บ้านนะครับผม อันนี้ก็เครื่องปรุงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทีมงานฮะ <laughs> นึกตามมานโมตะหนอ
ดูกายโน่แล้วก็โมตอนเนี่ย
อ๋อบาท กำลังติดตั้งนะครับผม นี่นะฮะดูนะครับตู้เบส ได้ฟังแน่นอนครับ ครับคลิปนี้สำหรับเจ้านี้นะฮะ
บ่ายสาม
บ่ายสามครึ่งลอง จัดไป FC แต่ชัน FC อย่าหัวเราะอีก <laughs> จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ กำลังติดตั้งอยู่นะฮะ ก็เคยได้ชมไปคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอีกนะครับอีกสักคลิปนะฮะ แล้วก็มาฟังเสียงนะครับผม มาฟังเสียง นี่มารถพ่วงนะครับรถพ่วงใช่หรือเปล่า อ๋อน่าจะใช่รถพ่วง
เอาไปได้ก่อน
ตู้เบส15 ใบนะครับ อันนี้เสียงกลาง เสียงกลาง 6 ใบนะฮะ บนรถปิกอัพนะครับเป็นเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ฮอนด้วย
ไป วางไป
<laughs> เราไปดูป้ายก่อนครับ นี่น้องเดียนะครับน้องเดียมิวสิคซาวด์นะครับน้องเดีย อยู่บ้านเลขที่ 80 หมู่ 17 นะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับ ตามนี้นะฮะ นี่ไฟนะครับไฟชุดไฟนะฮะ เปิดสว่างทั้งงาน ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ ผ่านมาแวะมาเห็นพอดีก็เลย ลงมาถ่าย ติดตั้ง อุปกรณ์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จัดหนักจัดเต็มนะครับจัดหนักจัดเต็มได้ฟังแน่นอนสำหรับ คลิปนี้ ในเครื่องปรุงนะครับ อาจจะยังไม่เห็นนะครับอยู่บนรถปิกอัพ ฮอนนะครับฮอน 3 หรือ 4นะครับ แต่ที่ติดกะโหลกก็สามตัวนะครับสามปาก สุดยอดแล้วนะครับผม งานเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
โอเคเลย
งานนี้งานช่วย
งานมา
เครื่องใหญ่ใจต้องใหญ่
เครื่องใหญ่ ใช้ตั้งใหญ่
งานนี้ช่วยฟรี
ช่วยฟรี จัดไปจัดไป
เสร็จงานแล้วก็ต่อมานี่เลย
อ๋องานทางไหนทางบ้านยางนะ
อยู่บ้านยาง
งานอะไรงานบวช
งานโกนจุก
อ๋อคนจุก อันนี้เจ้าของนะครับผม
อันนี้เอามาช่วย
เอาช่วย
ทีมงานนี้ใจใหญ่
ใจใหญ่อยู่แล้ว
เงินไม่สำคัญใจมาก่อน ราคา
ใจใหญ่สุด
ไม่เกี่ยง
อ่ะดูหน้าเต็มๆนะครับ โอเคเลย ถ้าอยากชมแบบชัดๆก็ไปชมคลิปก่อนนะครับผม ของน้องเดียมิวสิคซาวด์นะครับ ครั้งนี้มาจัด ในงาน ทำบุญหมู่บ้านนะครับผมทำบุญหมู่บ้าน อ๋อบ้านที่ห้องขอบคุณครับ เดี๋ยว เย็นๆจะถ่ายช่วง ลองเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันนะครับ ก็มาชมต่อนะครับ กับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะฮะ น้องเดียมิวสิคซาวด์นะครับผม ไปชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เป็นตู้เบส15 ใบนะครับ แล้วก็เสียงกลาง6 ใบ15 คูณ 12นะครับ15 คูณ 12ไปชมตู้ใกล้ๆนะครับ ตู้เบสอะ เปิดดังไม่ได้นะฮะ กะว่าจะอัดเต็มที่ อัดไม่ได้ครับลองอัดไปครั้งหนึ่ง ช่วงหนึ่งนะฮะ ก็มี คนบ่นก็เลยหยุดนะฮะ ก็ลองได้เสียงแค่นี้นะฮะต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะครับผม กะว่าจะ อัดเสียงเต็มที่ให้ เพื่อนๆ FC ได้ฟังกันนะครับต้องกราบขออภัยด้วย เพราะยุคช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เปิดเสียงดังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมเครื่องปรุงอีกนะครับผม ของน้องเดียมิวสิคซาวด์นะครับ ไปชมครับ นี่นะครับเครื่องปรุง ดูข้างหลังก่อนนะครับ มีหลายแท่นนะฮะ
อะไรนะ เป็น ที่เป็นใหญ่เป็นทอง
ชมเต็มๆนะครับเจ้าของ
ซิงเลย
<laughs> เซ็งเลยไม่ได้วันนี้ ประดิษฐ์เจริญครับผมประดิษฐ์เจริญ ชมนะครับเครื่องปรุง ชมมิกเซอร์นะครับผม
มีคนช่วยยกไหมเราลุงคม เดี๋ยวยายเลย ยายเดินเพราะตู้นี่มาไว้ตรงนู้นครับ ยายมาอยู่ตรงนู้น ไอ้นั่นก็ เอาก็ยกแหวนหันเอา แหวนได้
ชมนะครับ
ยกมือไหว้จ้าจ้า
ตามวิดีโอนะฮะ
จ้าอะไร
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมว่าตัวไหนขับ เสียงนะครับผม
นี่ครับเบสครับ3 ตัว
สามตัวขับเบส
4 ตัว ทีนี้แหวน
สี่ตัว แขวน
แหวนข้างละ3
ออกข้างละสาม
นี่เซก ข้างละ3
เสียงแหลมข้างละสาม
อันนี้ฮอน
อันนี้ฮอนข้างละสอง
ข้างละ2
ก็มิกเซอร์เนาะ มิกเซอร์นี่ก็ EQ ตัวหนึ่งแล้วก็ cross เนาะ cross กี่ตัวสองตัว
2
สอง
3ใช้2
สองสามใช้สองนะครับ
ตัวข้างบนเป็นเอฟเฟกต์
เอาข้างบนเอฟเฟก แต่ใช้สองตัวนี้
ครับใช้2ตัว
นี่สองตัวนี้ครับ cross
นี่ไม่ลอย
นี่ออกสามทางเนาะ
ครับ3ทาง
สามทางนะครับผม นี่ครับเจ้าของนะครับ ก็ขออภัย FC ด้วยนะครับที่ไม่ได้ฟังครับ ว่าจะอัดดังๆให้ FC ได้ชมกัน <laughs> ต้องอภัยด้วยนะครับเดี๋ยว ดูเชิงก่อนครับจะทำวิธีไหนนะฮะที่จะ ให้ FC ได้รับฟังกันนะครับ ชมตู้นะครับ ผมข้างในตู้นะครับดอก18ทั้งหมดนะครับผม ไม่เห็นนะ มองไม่เห็นนะ ดอก18นะครับผม เสียงกลางนะครับผม เสียงแหลมด้วยนะครับเสียงแหลมกับเสียงกลาง รวมกันนะครับ2 คูณ 1นะ เสียงดังไม่ได้นะครับเปิดแรงเปิดดังไม่ได้ อันนี้เป็นงาน ทำบุญหมู่บ้าน ต้นโพนะครับตลาดต้นโพของ หมู่2นะครับผม ขออภัยกับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ฟัง ลองเสียงไม่ได้นะครับ ต้องกราบขออภัยด้วย ว่าชุดนี้ มางานนี้ว่าจะลอง เทสเสียงดังๆให้ FC ฟัง ก็ไม่ได้ฟังอีกตามเคยนะครับ